สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับลูกค้าครับ จำปีหลวงพ่อโสธรท้าวเวสสุวรรณ ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ร้านสั่งไปสองหัวศูนย์ตอนนี้มา หนึ่งหัวศูนย์แล้วนะครับผม เดี๋ยว ร้านจะจัดส่งนะครับ ให้นะครับลูกค้าที่มีรายการที่มันครบตามนี้ก่อนถ้าเกิด ที่มีเพิ่มมากว่านี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพออีกหัวศูนย์หนึ่งส่งมาก็จะจัดส่งให้เพิ่มต่อไปนะครับผม วันนี้ขออนุญาตจัดส่งเท่าที่มีตรงนี้ก่อน นะครับเพิ่งมาถึงวันนี้เองนะครับผม นี่ครับเครื่องนี้เป็นเหรียญเงิน สวยนะครับ ใครสั่งเหรียญเงินไว้ผิวก็จกจริงๆนะครับต้องจัดระวังนิดนึงนะเพราะพลาดไม่ได้เลยเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวยุ่งนะ เต็มไปหมดเลย นี่แค่หนึ่งหัวศูนย์นะครับเดี๋ยวอีกหัวศูนย์กำลัง น่าจะถึงหัวศูนย์แล้วกำลังจะเดินทางมามั้งฮะ นะครับเดี๋ยวไงขออนุญาตจัดเฉพาะรายการที่ตรงกันไปก่อน นะครับคนที่ยังรายการไม่ตรงเดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีนะครับผมนะครับใจเย็นๆรอนิดนะครับผม รายการแรงครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับลืมไปนะฮะยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจอง หรือพระให้เช่าบูชาจากร้านอวยพรพระเครื่องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เยอะมากนะครับขอเวลาจัดนิดนึงด้วย